เอาละครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ flyboard นะครับเครื่องเล่นเป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีในประเทศไทยมีเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นเองก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผม ใช่ ครับชื่อวิทยวัฒน์เต็มสิริครับชื่อเล่นชื่อออฟครับผม
อ๋อคุณออฟนะฮะคุณออฟนี่
ครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่
ใช่
แล้วอะไรที่ทำให้คุณออฟมาเริ่มสนใจเล่น flyboard เนี่ย
ก็คือเดิมเนี่ยผมเล่นเจ็ตสกีมาก่อนแล้วก็แข่ง
อ๋อแต่ก่อน
แล้วก็ใช่
ชอบเจ็ตว่างั้นเล่นเจ็ตมาก่อน
ชอบเจ็ต
ครับ
นะฮะแล้วก็เริ่มไปแข่ง
<laughs> ครับเริ่มแข่งครับ
พอแข่งปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นทำไมถึงกลายมาเป็น
อืม
flyboard ฮะ
ก็มันเป็นเหมือนนักเรียนหนึ่งการออกกำลังกาย
อ่า
ใช่แล้วมันเป็นนวัตกรรมใหม่ก็อยากลองเหมือนกันนะ
อื
เห็นตอนแรกก็ดูใน YouTube ครับแล้วชอบ
ม
อ๋อเห็นใน
อ่
ใช่ก็เลย
YouTube
า
ไปยุพ่อให้ซื้อ
ดูพ่อสิ
ใช่
หลักวิธีในการเล่นดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะลองมาเล่นหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นอย่างผมกับน้องอ้อมเนี่ย มีเทคนิคอะไรแนะนำไหมฮะ
ก็ความจริงมันก็เล่นไม่ได้ยากเลยนะครับก็แค่อันแรกเลยคือเราต้อง balance ขาให้ได้ก่อน
อ่าฮะ
พอ balance ขาได้ปุ๊บทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ช่วยเราแล้ว
อ่า
ครับ
ก็จะเร่งให้เราขึ้นสูงขึ้นนะอันนี้
เอาแล้ว
ถ้า
อืม
ทิศทางอะคะทิศทาง
ที่ทางก็อยู่ที่เราบังคับเลยครับอยู่ที่ขาเรา
หรอ
อยู่ที่ขา
บังคับเลยใช่เราจะ
ไปซ้ายก็คือเอียงซ้าย
ใช่ใช่
อ๋
ขวาคือขวา
ใช่
อ
อ๋ออย่างผมนี่น่าจะไปทางซ้ายบ่อยเพราะว่าเอียงซ้าย
ครับผมก็เอียงขวาอยู่ตอนนี้
<laughs> เอ้า
ดูเผื่อจริงๆเลย
แล้วก็คืออันนี้คือเทคนิคในการทรงตัว
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอยากจะแบบพัฒนามากไปกว่านั้นในการแบบเล่นท่านี่ก็ต้อง
อันนี้ก็อยู่ที่การฝึกซ้อมฝึกสอนอย่างเดียวครับ
ฝึกฝน อะไรครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะในการเล่น flyboard นั่นเองนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเดี๋ยวให้คุณออฟ ช่วยสาธิตให้ดูหน่อยนะฮะว่าเจ้า
ได้ครับ ได้ได้
flyboard เนี่ยเวลาที่เขาเล่นกันแบบ นี่เวลาแบบเล่นแบบเท่ๆเมื่อกี้เห็นน้องเขาเล่นไปแล้วอันนั้นเพิ่งเล่นนะแต่เดี๋ยวเนี่ยคนที่เล่นไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็คุณออฟบอกว่าประมาณนึงไม่ได้
เท่ๆเนาะ เออเก่ง
ประมาณนั้นไม่ได้เก่งมาก
เก่งมาก นะก็แค่ตีลังกา 8-9 รอบได้
ไม่ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเจ้า flyboard นี้เวลาเล่นแล้วมันจะดูเท่ขนาดไหนถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
ไปเลยนะครับคุณออฟเชิญเลยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้คุณออฟก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วหลังจากเมื่อกี้ลากไก่ไปกินในน้ำมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถามสุดท้ายนิดนึงเมื่อกี้เห็นสายยาวๆที่เผื่อเรื่องเทคนิคใครที่สนใจอยากรู้ว่าเฮ้ยมันทำงานยังไงเจ้า flyboard มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างฮะ
ก็คือ flyboard เนี่ยจะเป็นperformance เดี่ยวเจ็ตสกีก็คือเราจะ
ครับ
อ่ะ
ดูดน้ำจากข้างล่างใช่ไหม
ฮะ
จากข้างล่างจาก
อ๋อ
ครับ
ล่างท้องแล้วเดิมๆเนี่ยเจ็ตสกีจะพ่นออกข้างหลังแต่ว่าอันนี้เราต่อปั๊มเข้าไป
อ่าฮะ ต่อปั๊มเข้าไป
แล้วเขาดูดน้ำเข้าไปครับข้างในตรงแล้วจะพ่นออกตรงที่เรายืนประมาณนี้
อ๋อก็เปลี่ยนจากที่ออกหลังเมื่อกี้ดูดเข้ามาเพื่อพ่นออกจากเครื่อง
พ่น
เพื่อดัน
flyboard
ข้างหลังใช่ครับเพื่อดันขึ้น
ขึ้นใช่ไหมอ๋อ
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ flyboard นะครับวิธีการทำงานของเขานั่นเองนะฮะและสำหรับน้องๆหนูๆที่สนใจในนี่นะ
ใช่
flyboard
ใช่อยากทดลองเล่น
อยากจะทดลองเล่นมีคำแนะนำหรือว่าวิธีการ safety ยังไงบ้างฮะ
ก็หลักๆเลยที่จะแนะนำก็คือ safety ก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่ากีฬาคือกีฬาทุกประเภทมีความเสี่ยง
ครับผม
ถึงจะเป็นน้ำก็ตามแต่อย่างไงมีความเสี่ยงก็เวลาเล่นนะก็อย่าให้ใส่ชูชีพถ้าเป็นไปได้นะใส่หมวก
อืม
ครับ
ใส่สนับแขนสนับขาให้ครบ ครับเพราะว่าบางทีเราขึ้นมาสูงแล้วเราตกมาจากที่สูงเนี่ยมันจะใช่กระแทกแรง
อ๋อกระแทกใช่ไหม
นะฮะ
ชอบไหมกระแทก
ชอบกระแทกแต่อย่างน้องอ้อมผมนี่ก็ปลอดสบายเพราะว่ามีถุงลมนิรภัย
ลม
ครับผมนะก็คือปลอดภัยใส่ชูชีพนั่นเอง
ใช่ครับผม
นะฮะนั่นก็คือวิธีการ safety เพื่อเตรียมตัวไปเล่นเจ้า flyboard อันนี้นะฮะเอาละครับแล้วสุดท้ายนี้ฝากให้คุณออฟเชิญชวนครับที่สนใจมาเล่น
ใช่ครับ ก็อยากจะเชิญชวนหลายๆคนมาเล่นนะครับเพราะประเภทกีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทใหม่
กีฬา flyboard ฮะ
ที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักมากแล้ว
ครับ
ประเทศเราเป็นประเทศเสรีครับ
ฮะ
นี่
จะเอาเจ็ตสกีหรือจะเอา flyboard ลงที่ไหนก็ได้ใช่
เอาไปจากประเทศนี่เขาจะต้องเสียค่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับบางทีเป็นกฎไม่ให้ลงอะไรแต่ว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศเสรีครับดีอย่างคือเล่นที่ไหนก็ได้แม่น้ำลำคลองบึงได้หมดเลย
อ๋อ
นี่แหละครับ
ฮะแม่น้ำลำคลองบึงได้หมดเลย
ของแข็งทรงแข็งแสบแล้วแต่ <laughs> โอเคครับสุดท้ายนี้เรามีของมามอบให้ด้วย
ครับผม
นี่เลย ผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัยวันทัชครับมอบให้กับนะคุณออฟไปพร้อมกับภาชนะนะฮะแต่มีข้อแม้ว่าต้องใส่เลยตอนนี้
เราไปทดลองใช้หรือเปล่า
ใช่กับใครอะครับ
ภาชนะหรืออะไร
ใส่ใช้ภาชนะเพราะว่าเห็นเปียกแล้วนะฮะขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาที่
อ๋อ
ผมจะต้องไปทดสอบแล้วเจ้า flyboard แล้วก็เดี๋ยวไปดูกับกีฬาชนิดนี้ครับ flyboard ว่าจะสนุกสนานและมันขนาดไหน